สวัสดีครับ ผมแสบเองนะครับจากร้านนาฬิกาพิชวอตครั้งที่แล้วนะครับผมได้รีวิวเจ้า KOSPET Tank ที สาม Ultra ไปนะครับ ปรากฏว่าได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆนะครับ มีเพื่อนๆหลายๆคนมาแชร์ให้ผมฟังว่า โอ้โห ตัวเรือนมันเท่มากๆเลยพี่ มันมีความทนทานแข็งแรงมากๆ แล้วก็ในส่วนของหน้าปัดนาฬิกาเนี่ยมันแสดงสีสันได้ชัดเจนมากๆนะครับ แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งสอบถามผมมาเหมือนกันว่า มีนาฬิการุ่นไหนไหมที่แข็งแกร่งเหมือนกับ Tank ที สาม Ultra แต่ตัวเรือนขนาดที่เล็กกว่านะครับ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ข้อมือขนาดเล็กนั่นเอง แล้วผมก็ไปค้นหาข้อมูลเลย ปรากฏว่าผมไปเจอรุ่นหนึ่งครับ ซึ่งมีความน่าสนใจมากๆ เช่นกันคือรุ่นนี้ครับ เจ้า KOSPET Baby Tank เอส ทู นั่นเองนะครับ ถึงแม้ใช้คำว่า Baby นะ แต่จริงๆนาฬิการุ่นนี้ไม่ใช่นาฬิกาของผู้หญิงครับ แต่เป็นนาฬิกาแบบยูนิเซ็กคือเป็นนาฬิกาที่ผู้ชายก็สามารถใส่ได้ ผู้หญิงก็สามารถใส่ได้เช่นกัน และรุ่นนี้นะครับมีด้วยกันทั้งหมด สี่ สีสันครับ สีแรกผมได้เตรียมมาด้วยนะ คือสีขาวเบจนะครับ สีที่สองคือสีเขียวครับ สีที่สามคือสีชมพู และสีสุดท้ายครับคือสีดำนั่นเองนี่สีนี้นะครับ แล้วตอนที่ผมแกะกล่องออกมานะเพื่อนๆที่แชร์ให้ฟังเลย ผมชอบนาฬิการุ่นนี้ เพราะว่าอะไร การออกแบบต่างๆเนี่ยนะครับ มันมีความคล้ายคลึงกับนาฬิกาประเภทแบบ Casio เลยนะครับ ที่มีความคล้ายคลึงสุดๆนะคือรุ่น เอ อี หนึ่งพันห้าร้อย ดับเบิลยู เอช ผมได้เตรียมมาด้วยนี่ครับ เอ อี หนึ่งพันห้าร้อย ดับเบิลยู เอช เห็นไหม มีการใช้หมุดคล้ายๆกันเลย แล้วหน้าปัดเนี่ยแบบโอ้โหมันเหมือนกับสมาร์ทวอทช์เหมือนกันเลยนะครับ แต่ถ้าพูดถึงความเป็นสมาร์ทวอทช์ถ้าเป็นของ Casio เนี่ยนะครับ มันจะเป็นนาฬิกาแบบปกติพื้นฐานทั่วไป แต่ถ้าเป็น Tank เอส ทู เรือนนี้จะเป็นนาฬิกาในสไตล์แบบสมาร์ทวอทช์สามารถรับสายโทรศัพท์ได้ สามารถอ่านข้อความได้ สามารถวัดในส่วนของ heart rate ได้นั่นเองนะครับ นี่มันเจ๋งกว่าแน่นอนนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลย วันนี้ต้องพูดถึงวัสดุฟังก์ชันแล้วการทดสอบ ผมขอพูดในในเรื่องของฟังก์ชันวัสดุการทดสอบ สิบ อย่างที่ผมได้ไปทดสอบมาว่าทดสอบอะไรมาบ้างนะครับ เอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจซื้อนาฬิการุ่นนี้นะครับอ๋อเมื่อกี้พูดถึงกระทัดรัดด้วยขอพูดถึงขนาดก่อน รุ่นนี้นะครับที่ผมบอกกระทัดรัดเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ สี่สิบแปด เซนติเมตร เอ้าโทษทีครับ สี่สิบแปด มิลลิเมตรนะครับ ถือว่าเป็นนาฬิกาขนาดที่ไม่ใหญ่มากนะครับ สี่สิบแปด มิล ความลึกของกรอบของเขานะครับจะอยู่ที่ สิบ มิลนะครับ ก็เป็นนาฬิกาที่มีความบาง และน้ำหนักเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเอ็ด กรัมนะครับ ทั้งกระทัดรัดทั้งบางแล้วก็น้ำหนักค่อนข้างเบา นี่คือนาฬิกาที่มีขนาดที่กระทัดรัดนั่นเองนะครับ แล้วผมไปใส่มาแล้วผมรู้สึกเลยว่า โอ้โห ตอนที่ใส่บนข้อมือนะ มันดูไม่ใหญ่ แล้วมันก็ใส่ได้สบายมากๆแบบนี้เลยนะครับ อ่ะ คราวนี้กลับมาดูที่นาฬิกากันต่อ ขอพูดถึงวัสดุกันก่อนเลยนะครับ ในส่วนของวัสดุนะครับ รุ่นนี้กระจกจะใช้กระจกเป็นแบบ Gorilla Glass ครับ สามารถทนทานต่อรอยขีดข่วนได้ ในส่วนของตัวเรือนทั้งหมดส่วนนี้นะครับ จะทำมาจาก Polycarbonate เสริมความแข็งแกร่งด้วยเส้นใยแก้วนั่นเองนะครับ ทำให้ทนทานต่อการบิดงอ ทนทานต่อแรงกระแทกหนักๆได้ นี่คือในส่วนของตัวเรือนของเขา และต่อมาสาย สายของนาฬิการุ่นนี้นะครับ จะเป็นสายแบบซิลิโคนนะครับ ซึ่งมีความสปอร์ต ผมชอบนะ สายรุ่นนี้ออกแบบได้ดีนะครับ แล้วก็มีความยืดหยุ่นความนุ่มมากๆนะครับ และด้านหลังส่วนนี้ก็จะใช้เป็นส่วนของ heart rate นะครับ จะมีกระจก Gorilla Glass อยู่นั่นเองนะครับ นี่คือในส่วนของวัสดุของนาฬิการุ่นนี้นะครับ และต่อมาคราวนี้มาดูที่หน้าปัดของนาฬิกากันบ้าง ในส่วนของหน้าปัดด้านในทั้งหมดนี้นะครับ จะใช้หน้าปัดแบบ AMOLED ครับ ความใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสามสอง นิ้ว สามารถแสดงสีสันได้มากถึง สิบหก ล้านสีครับ และ refresh rate จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ เฮิรตซ์ และที่สำคัญนะครับ นาฬิการุ่นนี้นะครับ ยังสามารถให้ความสว่างได้มากถึง หนึ่งพัน นิตครับ สามารถดูเวลากลางแดดจ้าได้เลยนั่นเองนะครับ ในส่วนของพิกเซลจะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยหกสิบหกคูณสี่ร้อยหกสิบหก พิกเซลนะครับ และรุ่นนี้จะมีการใช้ ซี พี ยู ในส่วนของตัวเรือนนาฬิกาด้วยนะครับ คือหน่วยการประมวลผล ดังนั้นเวลาที่เรากดเข้าไปครับ เวลาที่เล่นนาฬิกาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะรวดเร็วแล้วก็ค่อนข้างที่จะไวมากๆนะครับ มีความติดนิ้วมากๆเลยนะครับ นี่คือในส่วนของการเล่นนาฬิกาแล้วก็หน้าจอด้านใน เมื่อพูดถึงในส่วนของ ซี พี ยู ไปแล้ว ขอพูดในส่วนของ จี พี เอส เลยแล้วกัน นาฬิการุ่นนี้นะครับ สามารถใช้ จี พี เอส ได้เป็นแบบ Dual Band ครับ คือความถี่แบบคู่ แล้วก็สามารถรับสัญญาณ จี พี เอส เนี่ยได้มากถึง หก เครือข่ายด้วยกัน และจากการทดลองใช้งานของผมนะ จากการที่ผมได้ทดลองจับ จี พี เอส ครั้งแรกเนี่ย นาฬิการุ่นนี้มันจับ จี พี เอส นะครับอยู่ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด วินาทีก็ถือว่าปานกลางนะครับ ความเร็วอยู่ที่ปานกลางครับ เมื่อเทียบกับนาฬิกาในแบรนด์ที่มีราคาใกล้เคียงกันถือว่าปานกลางนะครับ แล้วพอผมลองจับ จี พี เอส ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่เนี่ย มันกลับจับได้เร็วขึ้นครับ ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่เนี่ย มันจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบ วินาทีเท่านั้นนะครับ ถือว่า จี พี เอส ของนาฬิการุ่นนี้ทำได้ค่อนข้างจะไวเลยทีเดียวนะครับ และต่อมาความทนทานแข็งแกร่งกันบ้างที่เพื่อนๆขอนะ นาฬิการุ่นนี้นะครับผ่าน Military Standard แปดหนึ่งศูนย์ เอช มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผ่านการทดสอบอะไรต่างๆมาเยอะมากๆ รวมถึงผ่านการทดสอบในห้องปฏิบัติการนะครับมากถึง ยี่สิบแปด รายการ ยกตัวอย่างเช่น การตกจากที่สูง หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับ หรือการทดสอบการสัมผัสหน้าจอเนี่ยมากถึง สองแสน ครั้ง การกดปุ่มมากกว่า หนึ่งแสน ครั้ง ก็สามารถผ่านได้นะครับ ก็ถือว่านาฬิการุ่นนี้เป็นนาฬิกาที่มีความทนทานแข็งแรงมากๆนะครับ เมื่อพูดถึงความทนทานแข็งแรงแล้ว มาดูที่จำนวนแบตเตอรี่กัน รุ่นนี้นะครับให้จำนวนแบตเตอรี่มาอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ครับ จากการทดลองใช้งานของผม ครั้งแรกที่ผมได้นาฬิการุ่นนี้มาเนี่ย แบตเตอรี่มันจะแสดงอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมใช้งานมาประมาณ เจ็ด วันนะครับ ไปวิ่งมาครั้งหนึ่งแล้วก็ลงสระว่ายน้ำมาครั้งหนึ่งนะครับ แบตเตอรี่มันลงมาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าแบตค่อนข้างที่จะอึดเลยทีเดียว ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ถ้าเป็นตามสเปคของเขานะ ถ้าใช้งานทั่วไปครับ มันสามารถใช้งานได้ยาวนานอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน แต่ถ้าเราใช้งานนะครับ ดูเวลาอย่างเดียว สามารถใช้งานได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสอง วันเลยทีเดียวนะครับ และการชาร์จพลังงานแบตเตอรี่ของนาฬิการุ่นนี้ให้ดูอุปกรณ์ด้วย มันจะชาร์จผ่านตัวแม่แม่เหล็กแบบนี้นะครับแล้วติดตั้งเข้าไปแบบนี้ แล้วก็ในส่วนของปลายสายเนี่ยเพียงแค่ไปเสียบกับตัวชาร์จพลังงานก็สามารถชาร์จได้ละ จากการชาร์จพลังงานของผมนะครับ มันเอ่อใช้จากการทดลองใช้นะ หนึ่ง นาทีมันขึ้นอยู่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับแบรนด์อื่นๆแล้วก็ถือว่าทำได้ปานกลางค่อนข้างไวเลยทีเดียวนะครับอ๋อให้ดูในในก็ดูอุปกรณ์ละ ผมจะให้ดูอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของอุปกรณ์ที่แถมมา นอกจากนี้นะครับนาฬิการุ่นนี้ยังมีการแถมฟิล์มมาให้ด้วยนะ เพื่อนๆสามารถติดฟิล์มที่แถมมากับกล่องได้เลยนะครับ โอเค กลับมาดูที่นาฬิกาต่อ อ่า นี่ เมื่อกี้พูดถึงในส่วนของแบตเตอรี่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ง่ายๆคือรุ่นนี้มันมีความทนทานทั้งในส่วนของการผ่าน military standard มา แล้วก็ผ่านในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยมีความอึดมากๆเช่นกันนะครับ คราวนี้ขอเล่นให้ดูก่อนนะครับ ถ้าเรากดอันนี้คือหน้าจอแบบ always on display นะครับอ๋อต้องบอกก่อน ถ้าเราใช้หน้าจอแบบ always on display แบบนี้มันจะกินพลังงานแบตเตอรี่ค่อนข้างมากนะครับ ผมมันไม่ค่อยใช้หน้าจอ always on display เท่าไหร่ แต่ว่าพอดีทำคลิปรีวิวเนี่ยก็ต้องเปิดให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ถ้ากดปุ่มขวาบนตรงนี้เข้าไปหนึ่งครั้ง กดอีกครั้งหนึ่งอันนี้คือหน้าจอปกติของเขานะ แล้วหน้าจอปกติของเขาเนี่ยถ้าเรากดลงไปนะครับ มันสามารถเลือกหน้าจอได้หลายรูปแบบอีกด้วย แล้วสามารถเลือกหน้าจอผ่านแอปได้อีกด้วยนะครับ บนตลาดนาฬิกา ต่อมาครับขออนุญาตกดให้ดูอีกหนึ่งครั้งหนึ่ง กดปุ่มขวาบนนะครับ มันจะเข้าไปสู่ในส่วนของฟังก์ชันพื้นฐานต่างๆของนาฬิการุ่นนี้ ขอพูดจากฟังก์ชันแรกก่อนเลยด้วยกันนะครับ ขอยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ตั้งแต่ในส่วนแรกคือการโทรรุ่นนี้สามารถรับสายโทรเข้าโทรออกได้ สามารถตัดสายโทรศัพท์ได้ สามารถรับข้อความได้นะครับ สามารถดูสามารถดูบันทึกประจำวันได้ แล้วก็ในส่วนของการออกกำลังกายครับ ถ้าเรากดเข้าไป มันสามารถใช้งานเกี่ยวกับการออกกำลังกายเนี่ยได้มากถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ รูปแบบด้วยกัน เพื่อนๆดูเห็นไหม มันมีการเล่นกราฟิกด้วย น่าสนใจมากนะครับ แล้วก็สามารถเลือกได้เยอะมากๆเลยนะครับ โอเค กด back อีกทีหนึ่ง ต่อมานะครับ นาฬิการุ่นนี้สามารถใช้งานเกี่ยวกับการดูสุขภาพได้ ตั้งแต่อัตราการเต้นของหัวใจ การนอนหลับครับ ความดันโลหิตนะครับ แล้วก็ เอส พี เอส พี โอ ทู ก็สามารถวัดได้เช่นกันนะครับ ความเครียดก็สามารถวัดได้ อารมณ์ก็สามารถวัดได้ หรือเพื่อนๆกดปุ่มตรงนี้ครั้งเดียวครับ คลิกเพื่อวัด มันจะใช้ระยะเวลาประมาณ หนึ่ง นาที มันก็จะวัด สาม สิ่งหลักๆออกมานะครับ ได้ยกตัวอย่างเช่นนะครับ การวัดออกซิเจนในเลือด การวัดอัตราการเต้นหัวใจนะครับ มันสามารถวัดได้ทีเดียวเลยนะครับ อีกอันนึงรู้สึกจะเป็นความเครียดมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ต่อมาเครื่องเล่นเพลง อ่ะ ตรงนี้สามารถบังคับการเล่นเพลงผ่านนาฬิกาได้ แต่ตรงนี้จากการทดลองใช้งานของผมนะ ถ้าผมไปวิ่งอยู่ ผมจะไม่สามารถใช้งานในส่วนของเครื่องเล่นเพลงได้ เพราะว่ามันจะจับในส่วนการวิ่งอยู่นั่นเองนะครับ ต่อมาการสั่งงานด้วยเสียง ถ้าเรากดเข้าไปตรงนี้นะครับ มันจะเข้าสู่การสั่งงานด้วยเสียง ถ้าเป็นมือถือของ iPhone มันจะผ่านในส่วนของ Siri แต่ถ้าเป็นมือถือของ Google มันจะผ่านในส่วนของ Gemini นะครับ ต่อมาอ่ะสามอย่างนี้ ผมขอเรียกว่าเป็นการใช้งานแบบ outdoor แล้วกันนะครับ ตั้งแต่สภาพอากาศ เข็มทิศ แล้วก็ความสูง มันจะเหมาะคนที่ไปตั้งแคมป์ต่างๆนะครับ ไปแคมปิ้ง ไปออกกิจกรรม ไปเข้าป่านะครับ ยกตัวอย่างเข็มทิศ ถ้าเรากดเข้าไป เห็นไหมมันจะสามารถแสดงทิศได้นั่นเองนะครับ กดออก ก็จะเข้าสู่ในส่วนของนี่ ตัววัดความสูงนะครับ และนอกจากนั้นนะครับ การแสดงเมนูอะไรต่างๆเนี่ย มันจะคล้ายๆกับ Tank ที สาม Ultra เลย มีเครื่องคิดเลข มีการใช้งานกล้องผ่านนาฬิกานะครับ มีไฟฉาย ค้นหาโทรศัพท์ด้วยนาฬิกานะครับ แล้วก็สุขภาพสุขภาพสตรี ตรงนี้นะครับจะเป็นการดูรอบเดือนของคุณผู้หญิงนั่นเอง แล้วก็การตั้งค่าต่างๆ ก็สามารถที่จะตั้งค่าต่างๆ ผ่านนาฬิกาได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมกดได้ดูเลยนะครับ โอเค ขอโฟกัสนิดนึง อ่ะ กดการตั้งค่า เราสามารถตั้งค่าอะไรต่างๆได้เยอะมากๆเลยนะครับ นี่คือเมนูด้านในของนาฬิกา ขอกด back ออก นอกจากนี้นะครับ นาฬิการุ่นนี้ยังมีการออกแบบว่าสมมติว่าผมใส่ถุงมืออยู่แบบนี้นะครับ แล้วผมต้องการที่จะใช้งานนาฬิกา แต่ว่าการสัมผัสหน้าจอเนี่ยอาจจะไม่สะดวก ผมสามารถใช้งานปุ่มได้ เห็นไหมแบบนี้สามารถใช้งานปุ่มแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็ถือว่าออกแบบมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับ อ่ะ กดออกดีกว่านะครับ คราวนี้ผมไปดูอีกสีหนึ่งกันบ้างดีกว่านะครับ อีกสีหนึ่งคือจะเป็นสีขาวเบจนั่นเองนะครับ อ่ะ มาดูสีขาวเบจกัน สีขาวเบจถ้าถามผมว่าผมรู้สึกยังไงนะ ผมว่ามันสวย เป็นอีกสีหนึ่งที่สวยมากนี่ครับ อ่ะ ขออนุญาตปรับสีให้เพื่อนๆได้ดูนิดนึงนะ สีขาวเบจเนี่ยเพื่อนๆดูที่ถุงมือของผมนะครับ ถ้าถุงมือสีขาวมันจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าสีขาวเบจมันจะเป็นสีแบบนี้ครับ คือขาวออกเหลืองๆแบบนี้มันก็ให้ความรู้สึกที่ดูทันสมัยสวยงาม ผู้ชายก็ใส่ได้นะ ผู้หญิงก็สามารถใส่ได้เช่นกันนะครับ มันให้ feel อารมณ์แบบคล้ายๆกับนาฬิกา Casio Baby G อารมณ์แบบนั้นเลยนะครับ สายก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นในส่วนของสีขาวเบจนี่ครับ นี่นี่คือสีขาวเบจของเขานะครับ อ่ะด้านหลัง จะเป็นแบบนี้เลยนะครับอ๋อคราวนี้ผมขอพูดในส่วนของการทดสอบที่ผมได้ทดสอบมาบ้างดีกว่าว่า สิบ การทดสอบที่ผมไปทดสอบมาได้แก่อะไรบ้าง และเดี๋ยวจะต่อด้วยในส่วนของการใช้งานแอปแล้วกันนะครับ ขอพูดถึงการทดสอบก่อน สิบ การทดสอบนะครับเพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจซื้อนาฬิการุ่นนี้นะครับ ข้อที่ หนึ่ง คือการทดสอบความทนทาน จากการที่ผมนำไปทดสอบความทนทานด้วยการโยนลงมานะครับในความสูง หนึ่งจุดสอง เมตรจนถึง หนึ่งจุดห้า เมตรเนี่ยแล้วก็มีการขับรถทับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปรากฏว่านาฬิกาแทบจะไม่มีริ้วรอยอะไรใดๆเลยนะครับ ตัวที่ผมใช้ทดสอบคือสีดำสีนี้ เพราะผมตั้งใจว่าจะใส่เองนะครับ ก็เห็นเพื่อนๆเห็นไหม ให้ดูเลย มันไม่มีริ้วรอยอะไรใดๆเลยนะครับ นี่คือใช้งานมาจริงๆนะครับ นี่คือการทดสอบอันที่หนึ่งคือการทดสอบความทนทานแข็งแรงนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าผ่านเลยนะครับ ต่อมาการทดสอบที่สองครับ การทดสอบการขูดกระจก ปรากฏว่าพอใช้กระจกแบบ Gorilla Glass สามเนี่ย พอเอาคัตเตอร์ไปกรีดเนี่ยนะครับ มันก็แทบจะไม่มีริ้วรอยอะไรใดๆเลยนะครับ กระจกก็ถือว่าเป็นนาฬิกาที่มีความทนทานแข็งแรงนะครับ ต่อมาข้อที่สามครับ การทดสอบเชื่อมต่อครั้งแรก พอเราเชื่อมต่อครั้งแรกผ่านแอปที่ชื่อว่า KOSPET Fit นะ การเชื่อมต่อครั้งแรกก็ทำได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ยังมีการอัปเดตเฟิร์มแวร์ทุกๆประมาณเอ่อหนึ่งอาทิตย์เนี่ยอัปเดตเฟิร์มแวร์ไปประมาณสองครั้งนะครับ และต่อมาครับการทดสอบอันที่สี่คือการทดสอบ จี พี เอส ผมทดสอบจากการทดสอบเนี่ยผมพบว่าการทดสอบเอ่อการจับ จี พี เอส ครั้งแรกเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนานครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด วินาทีนะครับแต่ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่เนี่ยจับได้ค่อนข้างไวครับอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบ วินาที ต่อมาครับการทดสอบอันที่ห้าคือการทดสอบการใช้งานในเรื่องการออกกำลังกายแล้วก็ใส่ในชีวิตประจำวันนะครับพบว่านาฬิการุ่นนี้ใส่แล้วรู้สึกใส่สบายนะครับน้ำหนักค่อนข้างเบาจับ จี พี เอส ค่อนข้างไวนั่นเองนะครับต่อมาการทดสอบอันที่หกครับการทดสอบการกันน้ำผมใส่ไปว่ายน้ำมาเรียบร้อยแล้วมันสามารถกันน้ำได้เพื่อนๆสามารถมั่นใจได้นะครับมันสามารถกันน้ำได้ในระดับ ห้า เอ ที เอ็ม เลยทีเดียวครับคือกันน้ำในระดับ ห้าสิบ เมตรนั่นเองนะครับใส่ตากฝนได้สบายๆเลยนะครับต่อมาอันที่เจ็ดครับการทดสอบในเรื่องของการรับสายตัดสายโทรออกการอ่านข้อความอ่านข้อความเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับอ่านข้อความได้อย่างชัดเจนแต่ว่าถ้าเป็นข้อความยาวๆครับเราจะต้องไปอ่านในโทรศัพท์มือถืออีกครั้งหนึ่งนะครับสามารถตัดสายได้สามารถโทรออกได้จากการทดสอบการโทรออกของผมนะพบว่านาฬิการุ่นนี้นะครับ ในฝั่งผมที่ผมได้ยินเนี่ยผมจะรู้สึกว่ามันได้ยินเสียงค่อนข้างเบาแต่ฝั่งภรรยาผมนี่ที่ผมตัวไปหาภรรยาผมเนี่ยนะครับได้ยินเสียงค่อนข้างดังแล้วก็ชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ
ฮัลโหลค่ะ
ได้ยินชัดไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเอ่อเสียงมีขาดขาดหายหายไหม
ไม่มีนะ
ไม่มีเสียงเสียงโอเคใช่ไหม แต่ปลายสายจะรู้สึกว่าเสียงเบาไปสักนิดนึงแต่ก็ยังพอฟังได้
ค่ะ
อ๋อโอเคโอเคได้ได้ทดสอบแค่นี้แหละโอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับต่อมาคราวนี้มาดูการทดสอบอันที่แปดกันการทดสอบในเรื่องของสุขภาพจากการทดสอบในเรื่องของสุขภาพนะครับมีอยู่สิ่งหนึ่งที่ผมติดใจคือ เอส พี โอ ทู นั่นเองนะครับผมวัดครั้งแรกเนี่ยมันวัดได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อมาผมใช้งานการวัด เอส พี โอ ทู ครั้งที่สองเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครั้งที่สามจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมถือว่าตรงนี้มันยังมีอาจจะมีความการแกว่งการแกว่งบ้างเล็กน้อยนะครับโอเคคราวนี้มาดูในส่วนของการ การทดสอบอันที่เก้ากันครับ การทดสอบความเสถียร คืออย่างนี้ครับ ตอนที่ผมรีวิว Tank ที สาม Ultra ไปเนี่ย ปรากฏว่ามีหลายๆคนบอกว่ามันไม่เสถียรเลยอะไรเงี้ย แต่เอาจริงๆนะ ผมใช้ Tank ที สาม Ultra มาจนถึงทุกวันนี้ ผมยังคิดว่ามันเสถียรอยู่นะครับ ยังไม่เกิดแบบอาการ lag หรืออาการกระตุกหรือ restart เองยังไม่เจอนะครับ รวมถึงเรือนนี้ด้วยเจ้าเอ่อ Tank S สอง ใช้มา เจ็ด วันครับ ไม่เจออาการแบบ restart เองไม่เจออาการอะไรใดๆเลยนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะ ถ้าเกิดปัญหากับนาฬิกาของเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆสามารถส่งไปซ่อมได้ เพราะว่ามันมีประกันให้ด้วย อันนี้บอกเลย มีประกันให้ด้วยนะครับ จากบริษัทเลยนะครับ และต่อมาข้อสุดท้ายแล้วครับ คราวนี้การทดสอบการชาร์จนะครับ แล้วก็จำนวนความทนทานของแบตเตอรี่ อย่างที่เล่าให้ฟังไปครับว่าผมใช้มาแบตสิบเอ็ด แบตอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ผ่านไป หนึ่ง อาทิตย์แบตลงมาเหลืออยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าแบตค่อนข้างอึดเลยทีเดียว แล้วก็การชาร์จพลังงานนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง นาที ก็ชาร์จได้ปานกลางค่อนข้างที่จะไวเลยทีเดียวนะครับ นี่คือ สิบ การทดสอบที่ผมได้ทดสอบมาสรุปเลยกัน สิบ การทดสอบที่ได้ทดสอบมาจุดที่ผมชอบนะ คือมันทนทานแข็งแกร่งนะครับ แล้วการโทรเข้าโทรออกเนี่ยทำได้ดี การรับข้อความเนี่ยก็ทำได้ดีเช่นกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของการออกกำลังกายใส่ไปออกกำลังกายเนี่ยน้ำหนักค่อนข้างเบา แล้วมีตัวเรือนที่ค่อนอ่ะค่อนข้างที่จะกระทัดรัดเลยทีเดียวนะครับ นี่คือจุดที่ผมประทับใจนะครับ คราวนี้มาดูที่แอปกันบ้าง จากการใช้งานแอปนะครับ แอปของเขาจะชื่อว่า KOSPET Fit นะครับ ผมขอเอาแอปเอามือถือนิดนึง อ่ะมือถืออยู่นี้ แอปเขาจะเป็นแอปที่ชื่อว่านี่ฮะ เปิดได้ดูนิดนึงนะ พอดีใส่ถุงมือมันจะไม่ค่อยติด อ่ะนี่ KOSPET Fit ตัวนี้นะครับ ถ้ากดเข้าไป เดี๋ยวนะของเขาใช้ปากกาดีกว่านะครับ นี่ การแสดงอะไรต่างๆนี่ก็เหมือนกับ Tank ที สาม Ultra เลย คือมีการแบ่งสัดแบ่งส่วนไว้อย่างเรียบร้อยแล้ว อ่านค่าต่างๆเนี่ยอ่านค่าได้ง่ายมากนะครับ นี่เห็นไหมอ่านค่าได้ง่ายมากๆเลย นี่นะครับ สามารถดูได้หมดเลยนะครับ หรือการออกกำลังกาย เราสามารถที่จะเลือกการออกกำลังกายแบบ ดูแบบไอ้ตัวนี้คือการออกกำลังกายที่แบบประมาณว่ามันจะจับอัตโนมัติของเรานะครับ สามารถดูได้นะครับ การเดินกลางแจ้ง เพื่อนๆดูนะ การเดินกลางแจ้งที่ผมกดเข้าไปดู ผมไปทดสอบมานะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่ะ เห็นไหม จี พี เอส เนี่ยสามารถที่จะดูค่าอะไรต่างๆเนี่ยได้อย่างแม่นยำเลยนะครับ ต่อมาครับ ทำให้ดูอีก ในส่วนของอุปกรณ์ ถ้าเรากดที่อุปกรณ์นะครับ มันจะมีตลาดหน้าปัดของนาฬิกาให้เราดูดูด้วยนะครับ มันสามารถเลือกได้หลายรูปแบบมากๆนะครับ มีทั้ง เอ โอ ดี คือ Always on Display หรือการปรับปรุงล่าสุด ถ้ามีหน้าจอใหม่ๆเนี่ยมันจะขึ้นที่ปรับปรุงล่าสุดแบบนี้นะครับ นี่เราสามารถเลือกได้เยอะมากๆเลยนะครับ ต่อมาให้ดูอีก แอปนี่ไม่ค่อยไม่ค่อยมีอะไรนะ ผมมองว่าแอปเนี่ยมันทำได้ดีอยู่แล้วนะครับ เราสามารถที่จะตั้งค่าต่างๆได้ สายเรียกเข้าได้ หรือ เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนได้ เราจะต้องเข้าไปกดเปิดก่อนนะครับ เห็นไหมต้องเปิดก่อนแบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้สายเรียกเข้า เราต้องเปิดก่อนในการใช้งานนะครับ เกิดใครแบบเฮ้ยทำไมไม่มีสายเรียกเข้า ต้องไปเช็คนะว่าเปิดไว้อยู่ไหม เปิดไว้ไหมนะครับ มีอีก มีอีก มีให้ดูอีก อ่ะ การแจ้งเตือนตรงเนี้ย ถ้าเราอยากให้มีการแจ้งเตือนเราจะต้องเข้าไปกดเปิดก่อน ยกตัวอย่างเช่น YouTube อย่างเงี้ย เปิดอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ ง่ายไหม วิธีการใช้แอปง่ายมากครับ ต่อมาอันสุดท้ายละนะครับ ก็คือใน ใน ในส่วนของของฉันตรงเนี้ย ก็จะเป็นในส่วนของ อ่ะ ดูดูนะ ความท้าทายต่างๆที่เขามีให้ อย่างผมอ่ะ ผมเดินครบ สี่พันเก้าร้อย มันก็จะมีเหรียญตราแสดงขึ้นมาว่าผมได้เดินผ่าน เอ่อ ด่านแรกไปเรียบร้อยแล้วนะ มันเป็นเกมอะครับ ให้เราแบบประมาณว่าขยันออกกำลังกายมากขึ้นนั่นเองนะครับ และต่อมาที่อยากให้ดูตรงนี้ อ่ แอปของบุคคลที่สามตรงนี้หลายๆคนต้องการใช้นะครับนาฬิการุ่นนี้แอปตัวนี้นะครับมันสามารถเชื่อมต่อกับ Apple Health ได้หรือ Strava ได้นั่นเองมันสามารถทำได้นะครับโอเคการเล่นแอปขอเล่นให้ดูแบบสั้นๆเท่านี้แล้วกันนะครับแล้วก็มาดูที่ในส่วนของนาฬิกากันต่อขอพูดถึงราคากันเลยดีกว่านะครับอ่ะให้ดูอีกรอบหนึ่งนี่เหยียบรถทับมาเรียบร้อยแล้วโยนตกมาเรียบร้อยแล้วนะครับนาฬิการุ่นนี้นะครับถ้าเป็นราคาเต็มเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับแต่ถ้าเป็นราคาลดแล้วมันจะอยู่ที่ประมาณ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทหรือต่ำกว่านั้นเพื่อนๆลองดูตามโปรต่างๆของ Shopee หรือ Lazada นะครับมันจะมีโปรโมชั่นอยู่เพื่อนๆอาจจะซื้อได้ต่ำกว่า สามพันสองร้อยเก้าสิบ อันนี้ลองดูนะครับวันนี้ผมจะได้ใส่ลิงก์ผมใส่ลิงก์ไว้ด้วยนะถ้าใครสนใจเกี่ยวกับนาฬิการุ่นนี้นะครับใส่ทั้งลิงก์ใส่ทั้งแบบเอ่อ Shopee อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถกดเข้าไปซื้อได้เลยแล้วก็ของแท้แน่นอนแล้วก็มีประกันให้ด้วยนะครับสามารถมั่นใจได้นั่นเองนะครับโอเควันนี้นะครับก็ขอรีวิวไว้สั้นๆเท่านี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับเดี๋ยวครั้งต่อไปจะเอานาฬิกาสมาร์ทวอทช์ที่มีความน่าสนใจแบบนี้มาให้ดูอีกแน่นอนแล้วก็จะเป็นการทดสอบแบบจริงจังให้ดูด้วยนะครับโอเควันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ